ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม จอมขมังเวท งวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขเด่นบน 5 ชุด 2 ตัว 51 54 58 ชุด 3 ตัว 758 ล่างให้เด่น 3 ชุด 2 ตัวล่าง 33 35 37 เจ้าแม่ตะเคียนงวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขเด่น 2 8 5 ชุด 3 ตัว 721 862 189 486 328 เลขชุด 2 ตัว 2112 2442 2662 8228 8668 8998 ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม เลขเด่น 3 เข้าหลักหน่วยบน 4 เข้าหลักสิบล่าง อาจารย์หนูงวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขเด่นบน 2 5 เลขชุด 3 ตัว 721 024 826 328 920 251 954 356 758 เลขชุด 2 ตัวบน 21 24 26 28 20 51 54 56 58 ล่างให้เด่น 3 กับ 8 ชุด 2 ตัวล่าง 30 32 34 36 38 80 82 84 86 ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม เลขเด่นบน 3 เข้าหลักหน่วยบน ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์